สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเดินเที่ยวชมป่าเขาลำเนาไพร บริเวณนี้จะเป็นป่าหิน จะมีประดู่ชิงชันหรือว่าต้นชิงชันขนาดเล็กๆครับ เยอะเลยครับ พวกนี้ส่วนมากเขาจะขึ้นจากพวกตอเดิมของเขาครับ เพราะต้นเดิมของเขาก็จะต้นไม่ใหญ่ต้นขนาด เท่าแขนเท่าขาอย่างเงี้ย ไฟไหม้มั่งอะไรมั่งมันตายไปมันเหลือตอ ก็แตกงอกขึ้นมาใหม่ เพราะบริเวณนี้ไฟป่าจะเข้าทุกปีครับ ลักษณะใบก็จะเหมือนใบจันนะครับ แล้วต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆก็กระพี้เขาจะเป็นสีขาวแกมเหลือง ส่วนแก่นก็จะเป็นสีน้ำตาลแกมม่วง ต้นนี้ก็เป็น ต้นชิงชันขนาดรุ่นๆแต่ก็อายุหลายปีแล้วครับแต่ว่ามันไม่โตเพราะมันอยู่ที่ป่าหิน ลักษณะเปลือกก็ บางต้นก็สีเทาแกมเหลืองแต่ว่าต้นนี้สีเทา แกมแดง มีสะเก็ดสี่เหลี่ยมเล็กๆ ใบจะคล้ายใบจันทร์ ที่โคนเป็นแผลครับต้นเนี้ย จะเป็นกระพี้ปนแก่น ที่เป็นกระพี้ก็จะเป็นสีเหลืองสีขาวแกมเหลือง ที่เป็นแก่นก็จะเป็น สีน้ำตาลแกมม่วง แต่ถ้า เฉาะเข้าไปลึกๆมันก็จะเป็นสีน้ำตาลแกมม่วง ให้เลยกระพี้เข้าไปครับ มันผุแล้วครับตรงเนี้ย เนี่ยถึงแก่นในก็เลย ก็จะเป็นไม้ยอดนิยมอันดับต้นๆของ เมืองไทยเลยครับต้นชิงชันหรือว่าประดู่ชิงชัน ก็ไม่แพ้ไม้พยุงครับ แต่ว่าบริเวณนี้มันจะหาต้นใหญ่ๆก็หายาก เพราะมันเป็นป่าหิน เขาก็จะนิยมเอาไปทำพวก เฟอร์นิเจอร์ครับทำพวกโต๊ะเครื่องแป้งหวีกรอบกระจก กรอบรูปด้ามพัดด้ามมีดฝักมีด ทำพวกเครื่องดนตรีพวก ลูกระนาดรางระนาด ทำขลุ่ย นี่เกิดจากไฟไหม้ครับ ไหม้เปลือก ลามไปถึงกระพี้จนกระพี้ผุ เขาบอกว่าเป็นไม้ที่ให้เสียงไพเราะอีกชนิดหนึ่งครับ เขาจะเอาไปทำขลุ่ยทำระนาด ถ้าต้นใหญ่ๆเขาจะเอาทำฝาโชว์ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับธรรมชาติป่าไม้ต้นไม้ เอามาให้ได้ดูได้ชมกันครับ ต้นประดู่ชิงชันหรือว่าต้นชิงชัน ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ